สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่อาหารของอาเล็กวันนี้ครับผมเห็นลูกบาสนี้ไม่ต้องสงสัยนะวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญที่ในคอมเมนต์เนี่ยเรียกร้องกันเข้ามาเหลือเกินให้มารายการของเรานะครับผมนั่นก็คือ น้องกระทิง ขุนณรงค์นั่นเองกระทิง
ครับ
กระทิง
สวัสดีครับ มาแล้วครับ เขินว่า
เขินอะไร
เขินกล้อง ไม่ได้ถ่ายนาน
อ๋อไม่ได้ถ่ายนานเหรอ
ไม่ได้ถ่ายนาน
ไม่ได้เจอกล้องนานเหรอ
ใช่ครับ
บ้ามึงยังทำงานนู่นนี่เพราะว่าตั้งแต่ละคร
อ่านิดหน่อย
on air ไปเนี่ยกระทิงแบบงานเยอะมากเรียนลูกค้าทุกท่านนะฮะอาเล็กเองก็เล่นละครเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
<laughs>
อ่าวันนี้ครับผมนี่พวกเราเมื่อกี้เราตรวจ เอ ที เค มาแล้วก็เลยสบายใจได้ประมาณหนึ่งแล้วพวกเราเองไม่ค่อยได้ไปไหนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เลยวันนี้ก็เลยชวนกระทิงมาครับผมซึ่งก่อนที่จะไปถึงรายการอาหารเล็กขอพูดอะไรก่อนนิดนึงน้องกระทิงเนี่ยเข้าวงการมาสักพักแล้วแหละทำงานมาในวงการก็สักพักหนึ่งแล้วเขาเนี่ยเป็นเด็กที่หัวก้าวหน้าเขาทำเสื้อขาย
สวยมากครับเสื้อ
นี่ยี่ห้ออะไรเนี่ย
ไม่ใช่ครับเนี่ยนี่เสื้อเล่นบาสครับ
อ๋อ อ๋อเสื้อนี่ครับผมเสื้อน้องทิงทำเองครับผมชื่อชื่อชื่อมันอ่านว่าอะไรนะ
นี่ครับ Uncle Mitch ครับผม
Uncle Mitch ครับผมเป็นเสื้อที่น้องกระทิงทำเองนะฮะก็
ครับ ครับ
กูไม่ชินปากเลยทำไมกูเรียกมึงว่าน้องกระทิงตลอดด้วยวะ
พูดปกติพี่เดี๋ยวมันเขิน
อ่ะเป็นเสื้อที่ไอ้ทิงทำเองครับผมยังไงก็ไปดูได้ขึ้นตรงนี้ปั้งไปซื้อกันได้ครับผมน้องยังทำอยู่เพื่อเป็นการสนับสนุนเด็กที่หัวก้าวหน้าตั้งใจทำงานแล้วก็ไม่มีเงินแต่งมอไซค์
ครับ ปัก ตรงนี้นะครับ ครับ
นะครับในช่วงนี้
คอลเลกชันใหม่กำลังจะออกนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ส่งให้พี่เล็กทุกรอบครับ
บอกพี่เล็กพี่เอาเสื้อผมไปหน่อยลงรูปให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมให้เสื้อพี่ฟรีไอเราก็นึกว่ามาทุกสีทุกแบบนี้เพราะเสื้อยืดนะตัวหนึ่งก็ต้นทุนไม่เท่าไหร่เนาะไอเราก็นึกว่ามาแบบมาทุกสีทุกแบบสรุปแม่งเอามาตัวเดียว
ไม่พี่ขอเพิ่มผมก็ให้
เอามาให้ตัวเดียวพี่ พี่ผมเอามาให้แล้วพี่แบบภูมิใจมากอะแล้ววันนี้ฮะรายการอาหารของเราเนี่ยจะไม่ใช่รายการอาหารธรรมดาฮะคือปกติเนี่ยพี่ทำรายการนี้ก็คือเป็นแบบทำอาหารหรือว่าแบบพาไปกินอะไรแต่เทปนี้มึงมาเรามีกิจกรรมหน่อยเพราะว่าบ้านพี่มีแป้นบาสอยู่หลังบ้านแล้วก็เราเล่นบาสทั้งคู่
ครับ อืม อืม
เราจะมีการแข่งทำอาหารโดยใช้การเล่นบาสเป็นเกมในการเลือกวัตถุดิบและอุปกรณ์ในการทำไปเลยดีกว่าไป
โอเค ไป
ตามมา
แล้วผมจะทำได้ทุกอย่างอันเนี้ย
อ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เชฟกระทะแหลกครับผม คือวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะทำอาหารกัน
อ่ะ
แต่ว่าเราจะมีเกมมี mission ในการที่เราจะได้เลือกวัตถุดิบแต่ละอย่าง
อืม
mission แรกของเราตอนนี้เนี่ยคือเมื่อกี้ฝนมันตก
อ่ะ ครับ
เราต้องรีดน้ำสนามก่อน
โอเคงั้นผมวางลูกบาสก่อนหยิบมาทำไม
ลูกบาศก่อนหยิบมาใหม่วะเนี่ย
นี่ครับ รีดก่อน เหมือนผมโดนหลอกมา คือว่ายังไม่เล่นเกมเลยนะครับ ให้แขกมาถูสนามแล้วอะ
อย่าบ่นมึงมาถึงมึงกินข้าวแม่กูไปกี่จาน
แต่ว่าถือว่าผมคุ้มแล้วว่าได้มาชิมอาหารของซอหุยในตำนานของผมนะครับ อร่อยจริง ปกติแม่แม่ทำอยู่แล้วป่ะพี่
แม่พี่ทำทุกวันทำอาหารทุกวัน
อ๋อก็เผื่อทุกคนเลย
ใช่วันนี้พอแบบ
อืม
พอแม่รู้ว่าทิงมาก็แบบแบบปกติมีอะวันนี้มีบะเต็งมีผัดหมี่ซั่วอะไรเงี้ยปกติโอ้วันนี้บะเต็งหมี่ซั่วข้าวหมูแดงอะไรมาเต็มไปหมดเลย
<laughs> ข้าวหมูแดงอร่อยจริงพี่
การชิงวัตถุดิบของเราเนี่ยก็คือการเล่นบาสซึ่งอย่างที่บอกว่าเล็กกับทิงเนี่ยเล่นบาสด้วยกันทั้งคู่แต่วันนี้เราไม่เล่นบาสธรรมดาก็คือเราจะแข่งกันครับผมเป็นแข่งหนึ่งต่อหนึ่ง
อืม
หนึ่งลูกคือ
อืม
ได้เลือกหนึ่งครั้งก็คือเริ่มที่สมมุติว่าเดี๋ยวทิงบุกก่อนใช่ไหม
บุกก่อนโอเค
เล็กเป็นคนรับปึ๊บถ้าเกิดทิงสามารถบุกแล้วทำแต้มได้ทิงได้เลือกแต่ถ้าเกิดทิงบุกแล้วชูตไม่ลงชูตไปแล้วแล้วชูตไม่ลงก็คือพี่ชนะ
ปึ๊บ ยิงลง ก็ชนะไปเลยถ้าบุก
ไม่ชนะชนะในข้อหนึ่งแล้วก็คนที่ชนะเนี่ยได้เลือกกฎเป็นงี้เล็กอะเล่นบาสแบบออกกำลังกายไงแต่ทิงอะเป็นแบบเบอร์แบบตัวมหาลัย
โอเค
เบอร์นั้นเลยเพราะฉะนั้นเราจะมีเลือกห้าข้อเพราะฉะนั้นเราจะได้สลับกันบุกพี่ขอเป็นคนบุกก่อน
อ่า โอเคได้
เป็นเป็นเป็นห้าข้อเนี่ยข้อแรกเล็กบุกข้อสองทิงบุกข้อสามเล็กบุกข้อสี่ทิงบุกข้อห้าเล็กบุกพี่ได้บุกมากกว่าเพราะพี่อ่อนกว่า
<laughs> แรงเยอะกว่าอีก เอานะ ไม่ยิงเหรอ เลือก
มึงโดน
อย่า อันนี้ผมเลือกเลยนะ อันนี้คือหนึ่งใช่ไหม
อ่า มันถูกมีอะไรบ้าง
หมูคุโรบุตะกับหมูหยอง
เอา
หมูหยองหมูหยองทำง่าย
หมูคุ ไม่ได้ทำกับข้าวหมูหยองที่ไหนทำกับข้าว หมูหมูคุโรบุตะครับ ข้อแรก
겠어 on and on dribble dribble 좌우로 흔들고 freeze freeze 넌 또 얼어버렸지 move 잡아 이 판을 전조정 Who gon' stop me 나 좀 멈춰줘
อัน
Let's go
โอ้
มีเป็นเซตผักครับ ผักใบเขียว
ผักใบเขียว
กับเซตมะเขือ
เล็กได้อะไรไปเล็กได้
หมูหยอง
หมูหยองฮะ
กับมะเขือ
ผมเลือกมะเขือ
มะเขือ โอ้โหสบายแล้วมาข้อต่อไป
Dribble dribble 좌우 로 흔 들 고 freeze freeze 넌 또 얼어버렸지 나는 날개를
ไม่เข้าแล้ว
เอา
달았지
เอา
미안하게도 I got wings.
ข้อสามคืออะไรครับผม
ข้อสาม
คือ
คือมีด
มีดกับ
กับคัตเตอร์
มีด
พี่เนี่ยเอาเอามีดไปหั่นหมูหยองที่กับคัตเตอร์หั่นก็เข้า คุโรบุตะที่หั่นมายัง
ยัง
โอ้โห
Oh wow, 눈앞에 화끈한 플레이 공번호를 확인해. Yeah, that's my name code. 위의 시간은 예술가네. 거리를 좁혀 마치 하나가 돼. Who gon' stop me? Who gon' block me? 난 엔비에이 넌 농구 자루 땡겨 다 three point shot. 너는 그대로 계속 going down. Dribble dribble 좌우로 흔들고 freeze freeze. 넌 또 얼어버렸지. 달려 이 판은 속도전. 골대를 향 해서 속도전.
อะไรวะเนี่ย
ข้อสี่คืออะไรครับ
โอ้เดี๋ยวข้อสุดท้ายแล้วอ่ะ
ข้อสี่ครับก็คือช้อนชา
คืออะไรครับ ช้อนชา
กับตะหลิว
อ่ะไม่ช้อนชาเอ้ยไม่
เอ้ยไม่ใช่ดิช้อนชาผมทำคุโรบุตะไม่ได้ตะหลิวตะหลิวพี่ช้อนชาบอกกล้องไปเลย
ในชีวิตจริงมีอะไรจะให้กูไหม
มีเดี๋ยวเสื้อรุ่นใหม่เอาให้อีก
โอเคเอาตะหลิวไป กลัวช้อนชาก็ได้
เย้
Bryant with the save. Oh, you got to get a shot here. Final seconds. Bryant for the win.
โอ้
ข้อห้าคืออะไรครับผม
ข้อห้าคือกระทะกับเตาปิ้งย่างครับ
อ่ะผมกระทะ
โอเคหมูคุโรบุตะได้
คุณนะ ตอนนี้ได้วัตถุดิบครบแล้วก็คือทิ้งได้
หมูโคโรบุตะคัตเตอร์นะครับตัดหมูได้หรือเปล่าแล้วก็อันที่สี่เป็นอ่าได้ตะหลิวมานี่ได้ช้อนชาส่วนอันสุดท้ายเป็นปิ้งเตาปิ้งไฟฟ้าครับ
หมูคุโรบุตะ อ่า อ่า เตาปิ้งย่าง
플레이어들아 여기 모여 시작되는 게임 코트 위를 달려도
ไปเดี๋ยวไปเช็ดหน้าเช็ดตาแล้วก็ทำอาหารกันจ้ะ
จะกินได้หรือเปล่า
จะกินได้ไหม กินได้หรือเปล่าเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kitchen Studio ของเราครับผมหลังจากที่เราได้แข่งขันกันเพื่อเลือกวัตถุดิบและอุปกรณ์ไปแล้ว แต่จริงๆพี่ลืมไปอีกอย่างหนึ่งก็คือเขียงมีสองอันที่บ้านพี่ โคตรจิ๋วอะ ฝังฉุบอันนี้ไปฉุบหนึ่งสองสาม
เฮีย หนึ่งสองสาม ได้ครับ
เอาไปวางแค่หมูวางก็เต็มแล้วนั่นน่ะเหมือนทำงานศิลปะที่โรงเรียนอะเรียนกพออะ เอามาแล้วสำหรับใน Kitchen Studio นะครับผมพวกพริกกระเทียมข้าวนะฮะซอสปรุงรสต่างๆน้ำมงน้ำมันน้ำตาลเกลือพริกไทยมีให้หมดสามารถหยิบมาหยิบใช้ได้อ่ะพร้อมนะพร้อมไหม
อ่า หมด พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว อะไรคูซีน มาเริ่ม
โอเค
เออ
เฮ้ยเข้าอยู่นะ
เฮ้ย
เข้านะ พี่ดูทำอาหารเป็นอะ
มึงก็ทำเป็นไม่ใช่หรอ
ไม่ได้ทำนะ
เดี๋ยวมันชิ้นใหญ่ไปเปล่าชิ้นโคตรใหญ่เลยระวังไม่สุกนะ
โอเค
ระวังไม่สุกนะ
ครับแม่
แม่ก็พูดมัวแต่พูดว่าระวังหน่อยคัตเตอร์มันคมคัตเตอร์มันคมนะลูกคัตเตอร์มันคมแล้วมีดไม่คมเหรอแม่
โอ้โหมีดมันง่าย มี อี พี สองไหมเนี่ยพี่กว่าจะหั่นเสร็จนะ
เอ๊ะจะหั่นหมูหยองไงดีนะ
เป็นผมนะถ้าผมเลือกหมูหยองผมไม่เอาหรอกมีดแต่พี่จริงๆ แม่บอกให้สไลด์อ่ะเพิ่งรู้เนี่ยแม่ครับสไลด์คือเฉียงเฉียงใช่ไหมครับแม่
ถามเก่งจังเลยมึงอะถามเก่งจังเลย
พี่ผมถามพี่ได้ป่าวว่าอันนี้มันพอยังมันบางไหม
คือฮะ
สำหรับพี่อ่ะ
กูไม่บอก
<laughs>
โอ้ยนี่มึงใส่กระทะไปก็หายไปเลยเนี่ย
ใช่เหรอ ก็แม่บอกยังไม่สุก
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สุกแหละ
ผัดแล้วกัน
มะเขืออันนี้ไม่ต้องหั่นเนาะ มะเขือจะเด็ดออกมาเป็นลูกๆจะได้กินง่าย คือเอาจริงวันเนี้ยเล็กอะค่อนข้างเสียเปรียบเพราะคุณผู้ชมเป็นไหมเวลาที่แขกมาบ้านอะแม่ใจดีกว่าแขกมากกว่าเราเสมอ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพอแข่งกันเสร็จเนี่ยทำอาหารออกมาแล้วเอาไปให้แม่ชิมเนี่ยต่อให้เราทำอร่อยแค่ไหนใจแม่ใจแบบเอ็นเองไปทางแบบเขาเป็นแขกน้องเขาเด็กอยู่น้องเขาได้คัตเตอร์อะไรกูไม่แพ้มึงหรอกจริง
ไม่ถ้ามันอร่อยจริงๆแม่ก็บอกอร่อยถ้ามันกินไม่ได้แม่ก็บอกกินไม่ได้จริงๆ
นี่มึงทำอะไรอยู่เนี่ย
อืม
บอกแอปเปิ้ลเหรอ
<laughs> กระเทียมไง แม่กินเปลือกกระเทียมได้ไหมครับ
โคตรเลวเลย เฮ้ยกระชายหอมว่ะ อ๋อเพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่านี่คือกลิ่นกระชายมันอยู่ในตามแกงป่าใช่ไหมแม่
โอ้โหกลิ่นแรง
กลิ่นแกงป่าฮะ
อืมกลิ่นแรง
กลิ่นที่อยู่ในแกงป่าคือจะทำอะไรคิดเมนูออกยัง
ก็คือผัดผักใส่หมูคุโรบุตะแต่สูตรเด็ดมันอยู่ที่รสชาติพี่
พูดไปเรื่อยเก่งอะมึงอะ ปอกไงอะทีเนี้ยขอยืมคัตเตอร์ได้ปะ
ได้ <laughs> เอาแลกกันว่าผมขอทุบกระเทียม แลกกันไหมผมขอทุบกระเทียม
อ่ะแรกแรกแป๊บเดียวนะโอเค
โอเค นี่คืนไหมครับ
เสร็จก่อนมีคะแนนกูยังไม่เสร็จ
เอาเหรอนิดเดียวผมอะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ผมปรุงเลยนะ
ไปทำปรุงเลยเหรอ ไม่หั่นผักเหรอ
เอ้ย
ไม่หั่นผักเหรอ
ไม่ก็พี่บอกว่าให้ยืมแค่อย่างเดียว มาก่อนมาก่อน
เยโด
เย้
มีหมากว่ะกูหมักหมูหยองมั่งอะ นี่แม่บอกปะเนี่ย
ไม่บอก
แม่ไม่ได้บอกฮะ
ดูรายการ YouTube มา
แล้วดูรายการอะไรมา
ดูรายการอาหารใน YouTube ไงที่เขาสอนน่ะ
ไม่ดูรายการกูเหรอรายการกูมีสอนนะ
ชื่อรายการอะไรนะชื่อรายการอะไรนะ
อ่ะให้ยืมมีดเอาเปล่า
ให้ปะ
ขอตบกระโหลกทีนึง
<laughs> ใช้คัตเตอร์ก็ได้ หั่นยังไงก่อน พี่นี่คือเขาหั่นมาแล้วอย่างเงี้ยผมเคยดูอะไรนะ
ได้เลย
คะน้าน้ำมันหอยอะ
อืมงั้นแบบนี้ก็ได้เอาไปเลย
ใช่ป่ะ
แล้วแต่มึงดิ
แต่กระทะดิ
แล้วแต่มึงดิ
<laughs> ผมเตรียมเสร็จแล้วนะครับรอพี่เล็กเตรียมนะครับคืออุปกรณ์ผมอาจจะน้อยแต่ว่าด้วยประสบการณ์ผมอะก็กินอยู่อะ
อ่ะตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วเตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้วนะ
พร้อมครับ
เริ่มเลยเปิดกระทะห้ามตรงนี้ใช้ไม่ได้นะตรงนี้มันเป็นเป็น
ต้องใช้หม้อ
เออตรงนี้ต้องใช้หม้อถ้าผัดผัดแบบนี้แล้วก็ผัดอะระวังน้ำมันน้ำมันน้ำอร่อยอร่อยมันลงไปในรูนะ
อือหือเอาคัตเตอร์อุดเลย
<laughs>
หยุดครับ เดี๋ยวก่อนครับ
อะไรอะ
ถ้าเกิดมันง่ายอย่างนี้มันก็ไม่ใช่รายการของเราสิครับ
ยังไงครับ
ทำไม
เรายังมีวัตถุดิบปริศนาอีกหนึ่งอย่างครับที่ทั้งคู่จะต้องทำขอเชิญคุณไดเดนาโมมา และและวัตถุดิบปริศนาของเราก็คือ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะ มะขาม
ชี้
อืม
นั่นก็คือ
ใช้เท้าดอง
อันนี้คือใช้เท้าเหรอ
หัวไชโป๊ครับ
ยังเหม็นน่ะ
อืมที่หวานหวานผัดกับไข่ใช่ไหม
เออที่ผัดกับไข่อ่ะ
คิดว่ามะขามตอนแร
ตอน <laughs> แรกคุณนึกว่ามะขามดอง
ก
หวังว่าจะถูกใจคุณสองคนนะครับ
มา <laughs> เกลียดมึงวะ มันกินเปล่าๆเลยได้ไหมขอชิมก่อน
ได้
ได้มันหวาน รสชาติเป็นไง
ไม่บอก <laughs> ชิมดิมึงชิมดิจะได้ปรุงถูก โอเค
ลง
อ๋อเออลืมบอกไปคุณผู้ชมกระทิงได้ตะหลิวผมได้ช้อนชา
ว้าว เออ โอ้โหมันไม่มีปัญหากับหมูหยองแน่นอนครับผมบอกเลย
ใช้น้ำมันอีกปะ
ไม่เอาแล้วพี่ อาจจะต้องแรงอีกนิดนึงฮะ
<laughs> อืม
กระเทียมหลุดอีกแล้วครับ <laughs> ก็
อืมกระชายหอมมาก ดีดไปหมด เราช้อนชาเข้าไปไม่ได้เลยอ่ะ
ดูเอาหมูใส่ไปเลย
โดน
ทำแค่นี้พอ
นี่ทิ้งทิ้ง
นี่
หกหมด
เอาจริงให้ผมฝั่งเดียวก็ได้อันเนี้ย
คิดว่าชนะไหมครับ
โอ้โหต้องชิมครับผมยังไม่ได้ชิมนะครับแต่ตอนนี้ผมภาวนาขอให้หมูสุกก่อนครับถ้าหมูสุกนี่คือทุกอย่างจบแน่นอนเพราะเนื้อหมูดีครับ
อ่าคู่แข่งเขามั่นใจมากเลยครับคุณคิดว่าจะชนะไหมครับ
ผมจะใส่ความ รักที่ผมมีต่อแม่เนี่ยผมทำอาหารแบบค่อนข้างเพื่อสุขภาพใส่สมุนไพรหลากหลายชนิดครับผมแล้วก็ใส่ปรุงรสน้อยที่สุดเพื่อให้ไตแม่ไม่ต้องทำงานหนักครับผม
ป๊าบป๊าบป๊าบ
หอยทิ้งดูดีอ่ะ
ใช
ผัดให้สุกยังไงก่อน
่
คือจริงวันเนี้ยสงสารใครที่สุดรู้ป่ะ
สงสารแม่
สงสารแม่
แม่ไม่ต้อง
ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าไง
เฮ้ยพี่เล็กผมว่าผมได้นะ
ของมึงน่ากินน่ะ หมูยองแล้วนะครับ
อืม ผมพอ ผมว่าแม่กินได้
ผมยังไม่พอ
<laughs> ใส่กระชายเยอะด้วยดูแล้วเนี่ย
เท่าที่ชิมเนี่ยคือเมนูเนี่ยบัญญัติเป็นเมนูอาหารตามสั่งใหม่ได้เลย
ขอลองชิมแล้วน่าจะได้รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหน้าเสียดิ
เออไม่ได้ว่ะ
หน้าอย่าเสียดิหน้าอย่าเสียดิ ของเอง
ร้อน
อ๋อหือ
ได้อยู่ไหม เค็มปะ
เค็มเติมพริกไทยเค็มแล้วมึงเติมพริกไทยได้มากูเสร็จแล้ว
พอไม่เป็นไรผมว่าแม่ชอบ พอตักขึ้นจานแล้วมันดูไม่น่ากินว่ะ
อ่ะเสร็จแล้วนะครับผมและผู้ที่จะมาตัดสินผลการแข่งขันทำอาหารของเราในวันนี้ก็คือซอหุยซอยสามสิบสองเชฟผู้คร่ำวอดในวงการอาหารแห่งซอยสุขาภิบาลห้า สามสิบสองมากว่า สี่ถึงห้า ปีครับผม เดี๋ยวให้ชิมของทิงก่อนของทิงควรชิมก่อน
ครับ นี่ครับแม่ขออนุญาตนะครับ
มึงไม่ต้องมาทำเป็นออดออดออซอเลยนี่ครับแม่นี่ครับแม่
เมนูนี้ ชื่อว่าผัด ผัก ใส่หมูเพื่อสุขภาพไหม ครับ คือตอนแรกผมว่ามันจะสุขภาพครับแม่แต่ว่ามันอาจจะเค็มไปนิดนึงก็เลยกลัวแม่กินไม่ได้
โอเค เดี๋ยวลองดู
ครับ
อ่ะจากหน้าตาก่อน
ดูหน้าตาก็โอเคนะ
ครับ
นี่ดมก่อนด้วยดมเข้าไปดมก่อนด้วย
มีดมมีดม
อืมกลิ่นก็ใช้ได้อยู่ ขอชิม
เกลี่ยข้าวก่อนลง
ใช่ครับแม่ต้องกินกับข้าวครับ
กินเปล่าๆก่อน
กินกระเป๋าก่อน กินกระเป๋ารู้เรื่อง
เรียกเรียก
พลอยขอน้ำให้แม่หน่อย
เรียกนะแม่
อร่อยอยู่นะ
เออ
แต่ว่ามันเค็มไปหน่อย ถ้ากินกับข้าวก็พอถูๆใสๆได้
นี่ใส่อะไรมั่ง
ใส่น้ำมันหอยซีอิ๊วครับแล้วก็ไปหมักกับหมูอีกทีนึง
ดี
อ่า
เอาอะไรนะซอส
อ่าซอสฝาเขียวหมัก
ถ้ากินกับข้าว
ใช่ซอส
หมู
ก็
ฝาเขียว
เกี่ยวข้าวเป็นไง
กินกับข้าวก็ลดความเค็มไปได้
แล้วใช้โป๊อ่ะใช้โป๊อ่ะ
ใช้โป๊ใส่เปล่าๆเลยครับแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาล
โอเค
เป็นเมนูเบิ้ลข้าวไหม
ได้อยู่นะ
ได้อยู่
โอเคโอเค
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
อ๋อ
ความคิดสร้างสรรค์ครับความคิดสร้างสรรค์
ศูนย์
ความคิดสร้างสรรค์ เอาตรงไหนสร้างสรรค์น่ะเอาตรงไหนสร้างสรรค์น่ะ มันมีแต่หมูหมูนำหมูนำผัก
ใช่
การชูวัตถุดิบ
ชูเนื้อหมูก็ดูหมูเต็มจาน
ตัวต่อไป
นี่ครับผม
ชื่อ เมนู
ชื่อเมนูว่าข้าวผัดหมูหยองสู้โควิดครับ
หมูยอง
โอ้โห
อืม
สู้โควิด
รักแม่ไงเนี่ยเป็นห่วงดูแลสุขภาพเชฟขออธิบาย
อันนี้
รายละเอียดของอาหารจานนี้ก่อนได้ไหมครับ ด้วยเนื่องด้วยจากได้วัตถุดิบก็คือหมูหยองครับผมกับเซตมะเขือมีมะเขือเทศมะเขือพวงแล้วก็กระชายครับผม
อืม
ก็เลยคิดจะทำข้าวผัดหมูหยองคิดว่าทุกอย่างมันน่าจะไปกันได้แต่พอมีไชโป๊วัตถุดิบปริศนามีไชโป๊เข้ามาเนี่ยเลยก็เลยคิดว่าไชโป๊เนี่ยจริงๆมันก็ไปกับข้าวผัดได้แหละแต่ว่าทีนี้เราก็ต้องคิดว่าไชโป๊รสชาติเป็นยังไงมันเค็มๆหวานๆก็ดีครับเราก็เลยได้ลดการใช้เครื่องปรุงลงไปครับผมก็จะเป็นรสชาติที่แบบ อ่อนๆไม่เค็มมาก ตัดภาพไปที่ของไอทิงก็คืออันนี้จะจืดไปเลย
คือกะทำมากินด้วยกัน
อ๋อด้วยกันทำอย่างนี้ด้วยกันเหรอ
ไม่ดมก่อน
กลิ่นกระชายออกไหม
พี่เล็กกินเปล่าๆอร่อยอ่ะ
กลิ่นกระชายไม่ค่อยไม่ค่อยแรง
ต้องลองชิม
ไม่เอาเลย
เล็กสับไชโป๊ลงไปเป็นชิ้นๆจะได้กินง่าย
คุณอย่าเพิ่งพูดครับ
มันเงียบเลยวะ
ดูเครียดวะ ทำไมแม่ดูเครียดอ่ะ
จืดจืดแน่นอนจืดแน่นอน
มันก็อร่อยดีแล้ว
นี่
มันก็อร่อยทั้งสองจาน จานนี้จะแบบถ้าลดความเค็มหน่อยก็ใช้ได้
อ่ารสชาติเป็นไงครับ
มันคน อันนี้มันมันอารมณ์ข้าวผัดอะ
ก็ข้าวผัดไง
อ่าความคิดสร้างสรรค์ให้จานไหนครับ
ให้จานนี้ เพราะว่าเอากระชายกับมะเขือมาผัดข้าวนี่มันมันจริงๆมันมันไม่น่าจะเข้าอ่ะผัดออกมาแล้วก็โอเค
อืม
ใช้ได้
อืมรสชาติครับรสชาติรสชาติให้จานไหนครับ
รสชาติเหรอ มันมันให้ตัดสินยากเพราะว่า อันนี้ก็กินมันก็เจิดไปหน่อยส่วนอันนี้มันก็เค็มไปนิดนึง ให้ <laughs> ไม่ถูกรสชาติ
อ่ะไหนลองกินพร้อมกัน หิวอ่ะ
อืม
หิวก็มากิน work นะ
พอดีเลยไหมครับแม่
อืมพอดีเลย
สรุปใครชนะ
สรุปคะแนนนะครับแม่แม่ให้ใครชนะครับ
ห้ามห้าม ห้ามให้เสมออ่ะห้ามให้เสมอกูไม่ยอมแพ้ด้วย
ห้าม
กูไม่ยอมเสมอด้วยอ่ะ
ห้าม ห้ามไม่เสมอเหรอ
กูไม่ยอมเสมอด้วยเออเลือก
เลือกอันเดียวนะ
ตอบยาก
อันเดียว
โอเค
ว่ะ
เนี่ยแม่ไม่ชิมของมึงต่อเลยแม่ชิมของกูต่อคนเดียวเห็นป่ะ
ไม่คือเขายังจับรถไม่ได้แม่บอกว่าจับรถของพี่ไม่ได้ไงนี่เห็นไหมนี่
รสชาติอันนี้ อันนี้มันเค็มไหม แต่ถ้ารู้สึกว่าผัดออกมาแล้วอันนี้มันนัว
อ๋อ
อืม
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณครับแม่
ลูกชนะนะลูกยังชนะอยู่นะ
แม่ไปบ้วนปากก่อน
ไม่ต้องเสียใจนะ ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าถ้าเกิดวันไหนถ้าเกิดเรารู้สึกว่าตัวเองทำอาหารที่บ้านแล้วมันไม่ผ่านไม่รอดเนี่ยก็มากินที่บ้านพี่ได้บ้านพี่ยินดีต้อนรับทีม
อืม ได้ครับแต่หลังจากแม่ชิมไปไม่รู้จะให้เข้าบ้านอยู่หรือเปล่า
นะ <laughs> อย่างที่แม่บอกเมื่อกี้ว่าถ้าสองจานเนี่ยมันกินด้วยกันเนี่ยมันจะอร่อย
อืม
อี พี ต่อไปเนี่ยทิงสัญญาเล็กแล้วนะว่าทิงจะมาใครที่อยากให้ทิงมาอีกกดหนึ่ง ใครไม่อยากให้ทิงมาอีกแล้ว <laughs> ไม่ต้อง อ่ะเดี๋ยวทิงจะมาออกให้อีกนะเดี๋ยวเทปหน้าที่
ครับ
อี พี หน้าที่ทิงมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะช่วยกันทำบ้าง
อืมแล้วให้แม่ชิมเหมือนเดิม
สงสารแม่ สนุกไหมวันนี้
สนุกครับ คือสนุกมากไม่ได้ออกรายการ YouTube บ่อยๆครับแล้วก็เหงาๆด้วยเนาะแล้วเราก็มาแบบปลอดภัยไงแล้วก็ได้เล่นบาสได้มาทำอาหารแล้วก็ได้มาเจอที่บ้านพี่เล็กด้วยครับแล้วก็เป็นเอฟ
อืม เออ อืม
ซี แม่อยู่แล้ว
อืม
คือดูดูจากใน story พี่เล็กนะ
แม่ชื่อแม่ชื่ออะไรนะแม่
ซอหุย คือผมดูทุกอันเลยที่พี่เล็กลง story แล้วผมโอ้โหทำไมแม่ทำกับข้าวหรูจังแล้วคือผมอยู่บ้านห่างกับแม่ครับดูแล้วเราก็คิดถึงแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอาแม่งตบดราม่าตอนจบเฉยเลย
ไม่ไม่ไม่ดราม่าหมายถึงคิดถึงเหมือนกันเวลาแม่แม่ผมอยู่แม่ก็จะทำอาหารอย่างนี้เออ
คิดถึงแม่เออแม่ทำอาหารเนาะ เออเนี่ยอ่ะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกันนะผมว่าเรายังมีคนสำคัญเราเราอยู่ที่บ้านนะครับผมยังไงก็อย่าลืมคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่เรารักที่รออยู่ที่บ้านนะฮะอย่าลืมกลับไปกินข้าวพวกท่าน
อืม
คิดถึงแม่ไหม
คิดถึงครับ
อ่ะสำหรับอาหารของเล็ก
ครับ
อี พี เนี่ยนะครับก็ต้องขอบคุณกระทิงน้องรักมากๆนะครับผมที่มาร่วมสนุกกับพี่ในวันนี้แล้วก็เดี๋ยวกระทิงจะมาอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามดูและสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นยังไงนะฮะจะไปทำอะไรหรือว่าได้ข่าวว่าจะไปกินนอกบ้านได้แล้วด้วย อี พี หน้า
อันแน่
เออไปมึงไปกินข้าวนอกบ้านกับกูดีกว่า
เออเนาะ
เออ
พี่พาผมไปเดินที่อร่อยอร่อย
เออไปเดินที่อร่อยๆคืออะไรวะ
ที่ที่มันมีของกินอร่อยอร่อย ผมก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย
อย่าลืมติดตาม
อาหารของอาเล็กนะครับ
เรื่องเรื่องกินเราจริงจัง
เรื่องกินเราจริงจังอาหารของอาเล็ก
อาหารของเล็กเรื่องกินเราจริงจัง
อ๋ออาหารของอาเล็กเรื่องจริง สี่สามสองอาหารของอาเล็กเรื่องกินเราจริงจังครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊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 งตรงนี้ด้วยนะครับ
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
เป็นไงผมดูเยอะ YouTube พี่
<laughs> วันนี้ขอบคุณทุกคนครับผม บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
โอ้ย เห่าจังเลย